มาต่อ EP 2นะครับ โห หัวนี้ 3-4 นิ้วได้เลย นี่เขาอยู่ใกล้ต้นไม้นะ ต้นเล็กๆเขาก็ตอนนี้กำลังตามเพื่อนนะครับกำลังยืดตัว เขียวสุดยอดไปเลยครับ จุดนะจุดนี้ ครับนี่ เป็น เชื้อราดำๆนะครับ ส่วนนี้งามแล้วครับ จุดนี้ต้องดูแลดีๆหน่อย จุดนี้หัวจะดีนะครับผมคิดว่า ดูความสมบูรณ์ของดินนะฮะตอนนี้ นี่หญ้าที่เราตัดไป ความสมบูรณ์ของดิน ร่วนซุยนะนี่ แดดออกแล้ว มันก็จะได้สังเคราะห์แสงอย่างเต็มที่ เนี่ยตรงนี้ใบเขียว เขียว เลี่ยมเลยครับ หญ้าที่เราตัดไปขึ้นแล้ว เราจะไม่ให้เขามีโอกาสได้ยืดขึ้นอีก ครับ เราจะมาทำการตัดรอบที่สอง เราพามาดูโซนที่ตัดไป เนี่ยต้นเล็กๆนะครับ เราได้มีการเอาใจใส่เขาก็จะ งามขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ นี่พวกนี้แตกกิ่งเยอะแล้ว แตกกิ่งบนเยอะแล้ว นี่คือจุดต้นเล็กๆนะครับนี่ ที่เราได้ทำการฉีดพ่นปรับโครงสร้างไปที่แล้ว เขาแตกเป็นทรงพุ่มนะครับ งาม งามจั่วก็โต นี่โซนนี้ โซนบ้าต้นบ้าใบ ใส่ระเบิด หัว0060ลงไป ได้1 อาทิตย์พอดีโซนนี้ใส่เหมือนกัน ความเปลี่ยนแปลงเหรอ ก็ รู้สึกว่า มันก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับนอกจากสีต้นมันดู เป็นครีมขึ้นนะครับจาก เมื่อก่อนมันจะเป็นสีเขียวๆอ่อนนะครับต้นดูแก่ขึ้น นะ ใบเหลืองก็ยังคงหล่นเหมือนเดิม จุดนี้ อันนี้ให้ดูที่ผมเคยถอนไปนะครับต้นที่เป็นใบด่างนะครับ หัว ดกมาก นะครับดกมาก นี่ มีเครือ เดี๋ยวเราจะ ถอนเครือออกให้เขาก่อน เครืออะไรก็ไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมด จะไม่พยายามอย่าให้มีเครือนะครับ เวลาเราตัดท่อนพันธุ์เนี่ย มันยาก นี่ครับต้นนี้แตกง่ามนะครับ ใบใหญ่ ต้นหนานะครับ เคยตัดแต่งกิ่งมาก่อนแล้วนะครับนี่ เกิดตามร่องมันนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นหัวหรือเปล่า ครับ ลำต้นเขาใหญ่มาก นี่มีลำต้นหนึ่งใหญ่เหมือนกัน นะครับต้นนี้ สุดยอด ถ้าได้หัวอันนี้ไปปลูกแล้วก็ น่าจะดีมาก นี่ครับความสมบูรณ์ นี่ จุดนี้จะเป็นจุดที่ขี้อ้อยหรือว่าขี้เค้กเนี่ยมันลงเยอะนะครับ โอ้หัว เป็นหัวขึ้นมาแล้วนี่ นะครับดินเขามีการความ ร่วนซุยมากนะครับเนี่ยจุดที่ขี้เค้กเขา เนี่ยดินร่วนซุยมากนะครับ ขี้เค้ก ที่กองไว้นะนี่ ดินมีความร่วนซุยจุยซี่มากนะครับ หัวเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ มีความจุยซี่มาก ยากก็ลกละ ไม่ได้มาตัดละนะโซนนี้ โอ้ เครือขึ้นเยอะเลย ตามต้นเนี่ย ทุ่งหญ้ากันด้วย เนี่ย ดูความสมบูรณ์ สุดยอด โอ้น้ำยัง ซึมมาจากใต้ดินอยู่ครับนี่ ผมโกยร่องไว้นะครับ มีน้ำซึมมาจากใต้ดินอยู่ แต่ก็ตกแรงนะเนี่ย ถ้าเรามีระบบน้ำดีก็ จะดีนะครับ ตรงนี้ที่ มันไม่ได้ทันเพื่อนเนี่ยก็เพราะสาเหตุนี่แหละครับน้ำ เราต้องการปรับพื้นที่มีความสำคัญนะครับ